ทุกคนเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ อยากเทรดแต่ไม่มีเวลาเฝ้าจอ พอเข้าเทรดราคาก็ไม่ยอมไปไหนสักที จะดีกว่านี้ไหมครับ ถ้าเราสามารถเลือกช่วงเวลาในการเทรดได้ด้วยตัวเอง แถมเข้าเทรดแล้วเนี่ยราคามีโอกาสถึง TP แบบสบายใจ ไม่ต้องนั่งลุ้นให้เหนื่อย ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูหลักการที่ใช้เลือกช่วงเวลาในการเข้าเทรดพร้อมกับเคล็ดลับสุดสำคัญที่จะสร้างความได้เปรียบในการเทรดให้กับเราได้มากที่สุดกันครับ สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราได้เรียนกันไปใน 2 EP แรกเนาะซึ่งเป็น EP ที่เอาไว้ปูพื้นฐานนะครับ EP 1 เนาะแล้วก็ EP ที่ 2 ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการเลือกวันในการเข้าเทรดเนาะว่าในสัปดาห์เนี้ยเรามีโอกาสเข้าเทรดในวันไหนได้มากที่สุด ส่วนใน EP นี้นะครับ EP ที่ 3 เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเข้าเทรดภายในวันกัน หลังจากที่เราได้ภาพใหญ่กันมาแล้ว เราจะใช้ภาพเล็กเพื่อเป็น Day Trading หรือว่า Intraday กัน สิ่งแรกที่เราต้องไปทำความรู้จักก็คือ Daily Cycle ปกติแล้ว ICT เขาจะแบ่งช่วงเวลาเป็น 4 Session Asia London New York PM New York AM เหมือนกันครับ Daily Cycle ของ Quarterly เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 4 ช่วงเวลาคล้ายๆกัน ซึ่งแต่ละช่วงเวลาก็จะมีเวลาที่เจาะจงเป็นของตัวเอง แล้วกรอบของเวลาก็ยังกว้างอีกอยู่ดี เราจะเลือกใช้ยังไง ซึ่งใน session มันจะมีรูปแบบของ 90 นาที Cycle ที่อยู่ภายใน session อีกทีหนึ่ง สามารถให้เราเลือกช่วงเวลาในการเข้าเทรดได้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ quarter 1ทำอะไร quarter 2ของวันทำอะไร quarter 3ของวันทำอะไร quarter 4เราควรเห็นความชัดเจนแล้วยกตัวอย่างเช่น quarter 1ของวันก็คือช่วงตลาดเช้า ก็เป็นช่วงเอเชีย อันนี้จะเป็นหลักการที่ผมใช้นะ ส่วนใหญ่ผมจะรอนะครับ รอให้เกิดความชัดเจน พอเข้าตลาดลอนดอน ผมก็จะมารอดูอีกทีว่ามันมีความน่าจะเป็นที่เราสามารถเทรด Q2 ได้นะ เราก็ลองดูไหมสมมติว่าเมื่อวานเนาะราคาปิดกลับตัวเป็นแท่งเทียนแบบนี้ time frame day นะ วันนี้เราก็ลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันนี้ quarter 1เขา consolidation quarter 2มันก็มีโอกาสเป็น manipulation นะอันนี้คือมุมมองความน่าจะเป็น แล้วก็ใช้หลักการ if this then that บวกกับความเป็นจริงของทฤษฎี ทีนี้ถ้าเขาไม่ consolidation ล่ะ แล้วเขาขึ้นมาหาอะไรสักอย่างหนึ่ง something ข้างบนนี่ล่ะ quarter 2มันก็เป็น manipulation ได้เหมือนกัน เพราะการ sideway หรือ accumulation มันไม่ได้มีแค่การออกข้างอย่างเดียว มันสามารถ sideway up ได้นี่ หรือวิ่งขึ้นไปหา key level ข้างบนได้ เท่ากับว่า quarter 2มันก็เป็น manipulation ได้ ทีเนี้ยเรา ไม่กล้าเทรด quarter 2เราไม่ว่างสมมุติว่าทำงานประจำแล้วเป็น part time trader ผมไม่ว่างเทรด Q2 ผมก็จะไปรอ quarter ที่ 3 ก็คือช่วงเย็นบ้านเรานี่แหละทีนี้มันก็จะมีหลักการที่เราสามารถทำให้เลือกช่วงเวลาในการเทรดได้ละ ถ้าตลาดเช้าเขา consolidation ตลาดบ่ายเขาทำ manipulation สิ่งที่เราจะเห็นเลยตอนตลาดช่วงเย็นก็คือ distribution เนี่ยเราสามารถเลือกช่วงเวลาในการเทรดได้โดยที่ใช้หลักการโดยที่ไม่ต้องไป bias มองตามความเป็นจริง สิ่งที่ตลาดเฉลย หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อยู่บนหน้าเรา หลักการง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับการเข้าเทรดภายในวัน แต่ทีนี้มันจะมี secret อีกอันหนึ่งถ้าสมมติว่าภายในวันช่วงเวลาตอนเย็นเนี่ยเรารู้ละว่ามันคือการทำ distribution เท่ากับว่าตอนเนี้ยเราได้จิ้มไปละเฮ้ยช่วงเวลาเนี้ยเราจะเข้าเทรดนะ แต่เราจะเข้าเทรดตอนไหนของตอนเย็นล่ะ สงสัยกันไหมเนี่ยตอนนี้ตลาดนิวยอร์กเปิดแล้วนะ เราจะเข้าเทรดกี่โมงดีอะโอเค เราก็จะมาล็อกช่วงเวลานี้ก็คือ gap นี้นะครับ gap นี้คืออะไร6โมงถึงเที่ยงนิวยอร์ก6โมงถึงเที่ยงนิวยอร์กมันก็จะถูกแบ่งย่อยเวลาไปอีก 4 ล็อกก็คือ 4 คิวหรือ 4 quarter นั่นเอง แล้วไอ้4 quarter เราก็จะใช้หลักการเดียวกันเลย 1ทำอะไร 2ทำอะไร เดี๋ยว 3 นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็รู้เองอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า 1ทำ accumulation 2 เป็น manipulation แบบเนี้ยเราจะเทรดง่าย quarter ที่ 3 มันก็จะ distribution ทีนี้เราก็ล็อกโมงได้ละว่าเราจะเทรดตอนนี้ เปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตประจำวัน เราเลิกงานมานะครับ เปิดกราฟดูอยากเทรดก็เทรด จะกดก็กด มันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าเอาหลักการนี้ไปใช้ พอเข้าช่วงเวลาตลาดนิวยอร์กเราก็ไปโฟกัสช่วงเวลานี้นะครับ ก็คือ6โมงนิวยอร์กถึงเที่ยงนิวยอร์ก แต่ต้องปรับ time zone ให้ตรงกับนิวยอร์กด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ตรงนี้อย่าลืมเนาะ แล้วเราก็ไปดูว่า6โมงถึง7โมงครึ่งเนี่ยเขาทำอะไร ก็ไม่เห็นความชัดเจน เราก็รอแค่นั้นครับ เรื่องพวกนี้มันจะทำให้เรารอแบบมีหลักการ รอว่าเราควรจะทำอะไร รอให้ตลาดเนี่ยเขาเฉลยให้เราเห็นข้อมูลทุกอย่าง โอกาสชนะเราก็สูงมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ตกรถเราก็ตกรถแบบมีหลักการนะครับ ตกรถเป็นเรื่องปกติสำหรับการเทรดเนาะ แต่ว่าการผิดแผนหรือว่าการผิดวินัยในการเทรดผมมองว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากกว่า ซึ่งหลักการเหล่านี้ผมมองว่าจะสามารถช่วยใครหลาย ๆ คนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ในเคสที่ราคาเนี่ยมัน accumulation 2 เฟสเลยล่ะ เราก็แค่ไปรอดู รอดูใน quarter ที่3 quarter 1เขา consolidation จัดๆเลย6โมงถึง7โมงครึ่งเนี่ยเขา consolidation เราก็ขีดไว้ก่อนว่ามันคือ accumulation หรือเปล่า quarter ที่2 7โมงครึ่งถึง9โมงนิวยอร์กเขาก็ consolidation อีกอ่ะเราก็มาปรับตรงนี้ให้มันเป็น x โอเค ทีนี้ quarter ที่ 3 เรารอเห็นการ manipulation แล้วเราจะเข้าเทรดในช่วง quarter ที่ 3 และ quarter ที่ 4 แบบนี้นะครับ เราจะมีหลักการมากกว่านะ ที่จะต้องไปรอว่า เอ้ย เดี๋ยวตลาดช่วงเนี้ยมันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามความคิดเรา แต่สำหรับหลักการที่ผมเอามานำเสนอวันนี้มันไม่ใช่นะครับ เราจะต้องมองตามความเป็นจริง อย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอว่าเราต้องมองตลาดตามความเป็นจริง ตามสิ่งที่เราเห็นและถ้าใช้ทฤษฎีมันก็ควรจะเป็นแบบนั้น เพราะเขาบอกไว้ว่า if this then that เนาะ โอเค อันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับ ซึ่งการสอนของผม ผมจะไม่เน้นความซับซ้อน ผมจะเน้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง จบแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เนื้อหาถัดไปก็จะเป็นการนำไปใช้ แล้วก็สอนวิธีในการเข้าเทรดว่าผมวิเคราะห์ยังไง ดูยังไงบ้าง วางแผนเข้าเทรดยังไงในแต่ละช่วงเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก่อนที่เราจะนำความรู้ไปใช้งาน ผมขอพูดถึงเครื่องมือที่ช่วยให้ผมมีความได้เปรียบในการเทรดจริงๆกันก่อนครับ นั่นก็คือ Earnex Earnex คือแพลตฟอร์มคืนเงิน rebate สูงสุดถึง 100% ไม่ว่าการเทรดของเราจะแพ้หรือชนะ เราก็ได้รับเงินคืนทุกไม้ และสิ่งที่ผมชอบมากก็คือ เราสามารถเช็คข้อมูลผ่านแดชบอร์ดแบบเรียลไทม์ได้เลย แถมยอด rebate เนี่ยยังโอนเข้า MT4 MT5 ให้แบบอัตโนมัติอีกด้วย คือมันทำให้การเทรดของผมเนี่ยคุ้มขึ้นแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย โดยปัจจุบันมีผู้ใช้งานกับ Earnex สูงถึง 10,000 กว่าคนแล้ว และยังมีโบรกเกอร์ชั้นนำที่เป็นโบรกเกอร์พันธมิตรอีก 11 โบรกเกอร์ และที่สำคัญเลยนะครับ ยอด rebate ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยเกือบจะ 1.8 ล้านเหรียญหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 60 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ โดยขั้นตอนการสมัครก็ง่ายแสนง่ายทำเพียงแค่ 5 ขั้นตอนเท่านั้น เพียงแค่นี้เราก็สามารถรับยอด rebate คืน 100% กันแล้วนะครับ หลายๆคนนะครับคิดว่า rebate เนี่ยมันไม่จำเป็น แต่สำหรับผม ผมมองว่ามันคือความได้เปรียบของเราจริงๆ ไม่เชื่อ เดี๋ยวเราลองไปดูกันโบรกเกอร์ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกโบรกเกอร์ในโบรกเกอร์ที่เราสนใจได้เลย แต่ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น SF Market เพราะว่าตอนเนี้ยเขาให้เงิน rebate สูงสุดถึง 12 เหรียญต่อหลอตมันเยอะมากๆ เราลองไปคำนวณเล่นๆกันดู ผมเทรดวันละ 5 หลอตผมต้องการ rebate เดือนละ 1,000 เหรียญ ลองคำนวณกันเล่นๆดูนะครับ ยอดต่อเดือนเนี่ยได้มากกว่าที่เราคำนวณไว้เยอะนะครับ บวกมาตั้ง 300 กว่าเหรียญ เท่ากับว่ารายปีเนี่ยเรามีกำไรจากการเทรดเพิ่มขึ้น โดยที่เราแค่เทรดปกติของเรา มันเหมือนรายได้อีกช่องทางหนึ่งแล้วกัน ถ้าเราสูญเสียจากการเทรด เงินจำนวนนี้ก็เป็นเงิน Recovery ของเรา แต่ถ้าเราเทรดชนะ เงินตรงนี้ก็เป็นเหมือน buffer ของเรา อย่าปล่อยให้เงินที่เราควรได้รับมันหายไปฟรีๆ หากเพื่อนๆสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็คือเทรดที่ผมใช้ในการเข้าเทรด ไล่ตั้งแต่ time frame week ลงมา time frame day เพื่อหา direction หรือว่า bias ที่เราจะเข้าเทรด แล้วก็เลือกช่วงเวลาให้มันสอดคล้องกับการเทรดของเราได้มากที่สุด เพื่อประสิทธิภาพ ลดการ bias หรือว่าการคิดไปเองของเรานะครับ ดูตามความเป็นจริงมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเทรดที่ผมใช้เทรดไปนะครับ เมื่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปไล่เรียงดูเลยนะครับ ว่าผมคิดยังไงอะไรยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยในสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยเขามีแรงขายเข้ามานะ คือแรงขายเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปริมาณค่อนข้างสูง ก็คือเนื้อเทียนเนี่ยปิดเป็นสีดำเนาะหรือเป็น bearish candle เนาะมีการซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยที่บริเวณ order block มีแรงซื้อเนี่ยที่เบาบางพอสมควร ตอนเนี้ยราคาเนี่ยลงมาหา order block นะ ถ้าอ่านตาม PD เขามีโอกาสลงมา expansion ลงมา retracement แล้วก็ expansion แต่จุดที่เขาลงมาเนี่ยไม่ได้ทำสวิงของแท่งเทียนดูลายชาร์ตนะครับเนี่ยเขายังหาพื้นของเขาไม่เจอนะครับเขายังไม่มีแหลมๆแบบนี้ เท่ากับว่าโอกาสในการเข้าเทรดของเรา week นี้เรามีโอกาส sell ได้มากพอสมควร อ่านจากแท่งเทียน PD อันนี้คือ bias week เนาะถ้าวันจันทร์เขา open high หรือเปิดสัปดาห์มาราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปข้างบน อันนี้แหละเข้า gap ที่เราวิเคราะห์ทุกอย่างนะครับ แท่งเทียนของสัปดาห์นี้มันก็จะกลายเป็น open high low แล้วก็ close แบบนี้ อันนี้คือการวิเคราะห์ของเราเนาะภายในสัปดาห์นะครับ โอเค ในภาพ day เนี่ยเราจะเห็นว่าวันจันทร์เนาะเขาเปิดมาวิ่งขึ้นไปตรงๆเลยเหมือนที่เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อกี้เป๊ะๆคือ Open High สิ่งที่เราเห็นเลยนะตอนนี้ก็จะมีพวก Fair Value Gap ข้างบน เราดูว่าเขาจะมาหา Fair Value Gap นี้ไหม วันนี้เริ่มมีแรงขายเข้ามาละ มีไปกวาด High ของวันจันทร์ด้วยนะ แต่ว่าไม่สามารถดันราคาลงไปได้ อีกอย่างหนึ่งคือเราตอนนี้เราอยู่บริเวณ 50%ของสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ซึ่งบริเวณเนี้ยมันสามารถทำให้เกิดการ reversal ของราคา ลงไปหา low ด้านล่างได้ประมาณนี้นะครับ เราเห็นข้อมูลแค่ 2 วัน วันจันทร์ วันอังคาร ตาม weekly profile เลย ก็คือวันจันทร์ open high อาจจะยังไม่เจอ high ของ week ก็ได้นะครับ ลองดูอีกสักวันไหม ทีนี้เราเห็นความชัดเจนมากขึ้นก็คือวันพุธ เท่ากับว่าตอนนี้มีโอกาสเป็น open high นะครับ วันพุธคือ high ของ week หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเราพิจารณาจากตัวของแท่งเทียน แท่งเทียนของวันพุธขึ้นมาเคลียร์ high 2วันเลย บวกกับ high ตรงนี้อีกโอ้ liquidity ในตลาดเนี่ยเยอะพอสมควรที่เขากวาดไปเนาะ อีกวันถัดไปเมื่อแท่งเทียนนะครับปิดกลับลงมาอยู่ภายในบริเวณกรอบของราคา โดยปกติแล้วแท่งเทียนวันถัดไป เขาก็จะมีโอกาสกลับลงไปเคลียร์ low ของวันจันทร์ได้มากที่สุด แท่งเทียนมันก็จะเป็น bearish ประมาณนี้เนาะ ถ้าเราใช้ความรู้เรื่องของแท่งเทียนเข้าไป แล้วก็พวก weekly profile เนาะโอเค ถ้าสมมุติว่าวันพุธเป็น high of week วันพฤหัสก็มีโอกาส expansion นะ ทีนี้เราก็ซูมเข้าไปดู 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้ว 4 ชั่วโมงเขาทิ้งพวก fair value gap พร้อมกับการทำ stop hunt กวาด previous day high ไปแล้วเรียบร้อย นี่คือการทำ reversal เสร็จเรียบร้อยแล้วภายใน 1 วัน ตรงนี้ มี order block ตรงนี้มีอะไรครับ มี fair value gap สิ่งที่เราต้องการเห็นเลยก็คือแท่งเทียนจะขึ้นไปหา fair value gap หรือ order block พร้อมกับการเทลงมาเพื่อปิดแท่งเทียน day เป็นสีดำแบบนี้ เป้าหมายของเราคือ previous day low ก็คือตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้สามารถทะลุได้เลย มันเป็น sell side หรือพวก equal low liquidity เนาะ เหมือนซ้ายผ่านตลอด เราสามารถใช้พวกนี้เป็น target แรกก็ได้ ถ้าอดทนหน่อย ตรงนี้ก็เป็น target ที่2เนาะ เราไปดูเรื่องของเวลากันบ้าง เวลาเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่กลางสัปดาห์ใช่ไหม เราก็จะเห็นความชัดเจนแล้วว่า quarter 3ทำ manipulate แล้ว เราเห็นความชัดเจนแล้วนี่ เห็นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำเห็นไหม เราจะเข้าเทรดช่วงเวลาไหนล่ะ ใน phase ของการ distribution จำที่ผมบอกได้ไหม โอกาสในการเข้าเทรดภายในวันมันก็จะมีอยู่ 4 ช่วงเวลาเหมือนกัน สิ่งที่เราต้องการเห็นเลยก็คือราคาเนี่ยขยับขึ้นมาเคลียร์ไส้ของ 2 แท่งเทียนแท่งนี้เพื่อกวาด liquidity พร้อมกลับมา rebalance ที่ fair value gap แล้วก็ reprice ที่ order block เราจะได้ภาพเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ dump ลงไป แบบนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเห็น เราได้ bias จากภาพใหญ่มาแล้ว อันดับแรกคือรอดูช่วงลอนดอนทำไมต้องเป็นลอนดอน เพราะเราต้องรอ quarter 1เฉลยก่อน โอเค เราจะรอ quarter 1เฉลย เห็นไหมครับว่าตอนเนี้ย quarter 1เขาวิ่งขึ้นไปหา key price level ซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับสิ่งที่เราเห็นภายใน 4 ชั่วโมงเลย แต่ 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นอะไรเพิ่มเติมครับ order block หรือ fair value gap ที่มันชัดเจนมากขึ้น นี่ gap เบ้อเร่อเลย แถมยังมีพวก order block ทิ้งไว้อีก อยู่ที่ว่าเขาจะใช้แบบไหนเนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกคุณภาพของ PD array พวกนี้ได้ โดยการใช้พวก Premium Discount เข้ามา ตรงนี้นี่คือ Premium พอดีเลย โอเค ทีนี้มันอยู่ที่ Premium เราต้องขาย เราต้องรอขาย แต่เราจะรอตอนไหนล่ะ โอเค เราก็แค่รอเขาเฉลย เราก็ใส่โจทย์ไว้ก่อนว่าไม่ X ก็ A เขียนโจทย์ไว้ ทีนี้เราก็รอ รอสีแดงนะ สีแดงก็คือ manipulation ราคา open ถ้าเป็นแท่งเทียน day เนาะ open ทำ high ไหม เดี๋ยวรอ high ช่วงที่ 2 นี่แหละ โอเคนะครับ ตอนนี้ time frame 1 ชั่วโมงเนาะเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีดำช่วงเวลาประมาณตี 2หรืออยู่ใน quarter 2พร้อมกับการกวาด liquidity หรือทำ stop hunt 1แท่งเทียนปิดชนะ 3 แท่งเทียน แบบนี้ถือว่าเป็นแท่งเทียนที่มีคุณภาพ ทีนี้เราลองไปดูรายละเอียดที่มันเล็กลงกันบ้าง ผมจะไปดูที่ 15 นาทีทำไมต้องเป็น 15 นาทีล่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาของลอนดอนมันจะมีความผันผวนน้อยกว่าเนาะหรือว่าพวก volatility อ่ะการซื้อขายของช่วงลอนดอนมันจะน้อยกว่าช่วงของนิวยอร์กนะครับ ผมจึงเลือกใช้ time frame 15 นาทีหรือ 30 นาที ในการเข้าเทรด มันจะมีการ confirm ที่ชัดเจนมากกว่า โอเค ทีนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยสร้าง order block ทิ้งไว้เนาะ เดี๋ยวเรารอดูช่วงเวลาของ quarter ที่ 3 ซึ่งในระดับเวลา 90 นาที เราจะเห็นว่าเขา consolidation แบบชัดเจนมากๆนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้ว quarter ที่ 2 เนี่ยเขาก็มีการกวาด liquidity หรือไปทำ stop hunt ดังนั้นเราจึงเห็นว่าเขาทำ manipulate เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขา กวาดเสร็จปุ๊บเขา displacement นะครับ ก็คือการวิ่งสวนทางลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็รุนแรงเกิดเป็นแท่งเทียน imbalance หรือแท่งเทียนพี่เบิ้มใหญ่ยาวเนื้อแน่นนั่นเองนะครับ อันนี้แข็งแรง ทีนี้เราได้หลักฐาน 2 ชิ้นแล้ว เราจะไปรอเทรดช่วงเวลาสีเขียว ช่วงเวลาของสีเขียวเนี่ย เราเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยเปิดมา 3 แท่งเทียนละ แรงขายกดเข้ามา 3 แท่งเทียนละปึ้งปึ้งปึ้ง มี fair value gap ทิ้งไว้ด้วย เดี๋ยวเรารอดูว่าราคาเนี่ยเขาจะย้อนกลับขึ้นไปหา fair value gap ได้หรือเปล่า ตอนเนี้ยนะครับราคาขึ้นไปหา fair value gap เนาะเขาก็จิ้มจิ้มเห็นไหมครับ จิ้มที่ fair value gap มีแรงขายพยายามซื้อขึ้นไปต่อ แต่ก็มีแรงขายกดเข้ามา ทีนี้ fair value gap เนี่ยเราจะใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็ลองตี premium discount ดู ผลปรากฏว่า fair value gap เนี่ยมันอยู่ในระดับ premium นะ หรือพวก order block เนี่ยมันอยู่ในระดับ premium นะ เราจะเข้าเทรดหรือเปล่า ถ้าเป็นผม ผมก็จะเข้าเทรด ผมจะเข้าเทรดตรงนี้ แล้ว stop loss ที่ high นะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุด high ตรงนี้ มันถือว่า invalid ในการเทรดหรือหลักการของเราแล้ว เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขึ้นไปสูงกว่า high นี้ เท่ากับว่าช่วงเวลานี้มันไม่ใช่การ manipulation ถ้ามันจะเป็นการ manipulation จริง ๆ ราคาเนี่ยไม่ควรที่จะสูงไปมากกว่านี้แล้ว ต่อมานะครับ เราก็ไปรอดูกันว่า phase เนี้ยมันจะ distribution จริง ๆ หรือเปล่า แล้ว X เนี่ยเขาจะทำอะไรต่อ โดยเป้าหมายของผม เป้าหมายแรกของผมเลยก็คือ บริเวณตรงนี้มันจะเป็น equal low RR ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมก็เลยมองเป้าหมายถัดไป อันนี้คือ equal low เนาะ เป้าหมายถัดไปก็คือ low แถวๆบริเวณตรงนี้ หรือเขาลงมากวาดไอ้ที่มันเป็นแหลมๆตรงนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าผมเข้า entry ช่วงเวลานี้ แล้วเก็บ target แค่นี้ 3R ในการเทรดช่วงลอนดอน ผมจะเล่นเป็นรอบตลาดบ่ายรอบหนึ่ง ตลาดเย็นรอบหนึ่งเนาะ ถ้าเป็น setup ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรอดูผลลัพธ์กัน เห็นไหม เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเป็น phase distribution แล้วเขาทิ้งหลักฐานร่องรอยไว้แบบนี้ entry ของเราจะสวยมาก fair value gap ระดับพรีเมียม อันนี้คือ 2022 โมเดลของ ICT เนาะที่เอามาใช้งานในการเข้าเทรดได้เลยนะครับ เป็นโมเดลที่ simple มาก ๆ พอผมเข้าเทรดตรงนี้นะผมก็ได้ phase distribution มาแล้ว 1 ครั้งนะครับ 1 ไม้ 1 ไม้ในวันนั้นผมได้ RR มา 3R เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆ ออเดอร์นี้เราชนะไปที่ 3R ก็จริง แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมีวิธีที่จะช่วยทำให้ RR ของเราเพิ่มขึ้นได้อีก นั่นก็คือการใช้ Rebate เข้ามาช่วยนั่นเอง จากการเทรดตัวอย่างนี้เราจะได้ RR จริงอยู่ที่ 3R ถูกไหม แต่ถ้าเราใช้ Rebate RR ของเราก็จะเยอะขึ้น ซึ่งมันอาจจะไม่มากในออเดอร์เดียวนะครับ แต่ถ้าเราเทรดไปเรื่อยๆ ระยะยาวเนี่ย มันก็จะกลายเป็น RR สะสมที่สูงพอสมควรเลย ยกตัวอย่างเช่น ทั้งเดือนผมมีการเทรดอยู่ที่ 15R เนาะ ผมก็จะได้อีก 2R มาแบบฟรีๆ จาก Rebate โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมก็แค่เทรดเหมือนเดิม อันนี้คือความคุ้มค่าของการใช้ Rebate เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีกระสุนฟรีไปเทรดในช่วงนิวยอร์กละ ผมเก็บกระสุนมาได้ 3 นัดสมมุติผมตีไปเลย 3 นัดนะครับ ผมจะเอา 1 ใน 3 นัดเนี่ย ไปเทรดต่อในช่วงนิวยอร์กอย่าลืมว่าเป้าหมายตรงนี้นะครับมันยังเหลือพอสมควรนะครับมันยังมีพื้นที่ให้กราฟเนี่ยได้ดิ่งลงไป หรือว่ามันยังมีพื้นที่ให้เราได้เทรดเพื่อไปหาเป้าได้อีกเยอะพอสมควรโอเคครับหลังจากที่เราเทรดไปไม้แรกแล้วเนาะช่วงลอนดอนเราก็จะเริ่มเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดนะ แล้วประกอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเราก็คือภายใน 1 วันเนี่ยมันทำ manipulate เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทรดในช่วงของการทำ distribution ก็คือช่วงเวลาที่แท่งเทียนวิ่งเร็ว มีความผันผวนสูงแล้วก็รุนแรง เพราะเป้าหมายของเราคือ previous day low ข้างล่างนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือเราลองอ่าน PD ดูนะครับ ราคาเนี่ยเขา expansion ลงมาเห็นไหมตรงนี้นะครับ expansion ลงมา สิ่งที่ราคาทำตอนช่วงลอนดอนก็คือเขาขึ้นไป retracement มันจะสอดคล้องกับการ distribution ของเราก็คือ มันจะ expansion อีกรอบหนึ่ง อันนี้ถูกต้องตามหลักการของ price delivery นะครับ ก็คือการส่งมอบราคา ที่เขาจะส่งของจาก internal range liquidity ก็คือ order block หรือ fair value gap ตรงนี้ ออกไปหา external range liquidity ก็คือ previous day low ตรงนี้นะครับ ภายใน session นี้หรือ session หน้า ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไป ก็อยากให้กลับไปทบทวนกันด้วยนะครับจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เราเทรดนะครับ เราใช้ time frame 15 นาทีในการเข้าเทรดใช่ไหมช่วงลอนดอนนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาของนิวยอร์กเนี่ยหรือว่า quarter ที่ 3 เนี่ย volatility ในตลาดมันจะสูงขึ้น เท่ากับว่าแท่งเทียนมันจะมีความรวดเร็ว แล้วก็ความชัดเจนมากขึ้น เราต้องกลับเข้าไปเทรดใน low time frame หรือ 3 นาทีหรือ 5 นาทีนะครับ เพื่อเห็นความชัดเจนมากขึ้นเนาะโอเค ทีนี้เราก็จะไปดูว่า ใน low time frame มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราลองวาง logic ไว้ที่ถ้ามันเป็น AMD เนี่ย M เนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องไป ทำ manipulate ที่ไหนสักที่หนึ่งวาง scenario ไว้ก่อน ไม่ XAMD ก็ AMDX ถ้าผมวาง scenario ไว้แบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ช่วงเวลาของการทำ distribution บ้าง ซึ่งการทำ distribution 90 นาที เราก็จะมี 2 scenario ให้เห็นเหมือนเดิม XAMD หรือ AMDX มันก็จะเกิดขึ้นได้แค่ 2 รูปแบบนี้ ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง แต่สิ่งที่เราเห็นหลักฐานที่เรามีณปัจจุบันนะครับก็คือ time frame 5 นาทีเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาได้สร้าง order block ทิ้งไว้เนาะเราจะใช้ premium discount เพื่อความได้เปรียบในการเทรด มีอะไรอีก มี fair value gap อีก แบบนี้สบายเลยในการเข้าเทรด 5 นาทีเนาะ สิ่งที่เราจะรอเลยก็คือเราจะรอ sell ที่พรีเมียมนะครับ เราจะไม่ sell ที่ discount สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือรอช่วงเวลาสีส้มสีแดงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันเกิดแท่งเทียนปฏิเสธราคา เราก็จะ make sure ได้ว่าโอเค ตรงนี้แหละมีแรงขายเข้ามาละ หรือใครจะ pending order ไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ในการเข้า order เนาะแต่ละคนมันก็มีสไตล์การเทรดแต่ว่าการเข้า entry เนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างผมผมก็จะรอ อันนี้ผมอาจจะตกรถก็ได้นะผมก็ไม่ซีเรียสผมก็จะรอไป เห็นความชัดเจนมากขึ้นด้วยซ้ำเวลาที่เขาขึ้นมาแถวๆบริเวณเนี่ยราคามันก็ มีการเทขาย ผมก็จะรอดูความชัดเจนไปอีกเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเข้าสีแดง พอมันเข้าสีแดง มันก็จะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วเห็นไหมถ้าตกรถเดี๋ยวเราค่อยไป follow แต่ถ้าเราไม่ตกรถเขาใจดีเขาก็จะขึ้นมารับเราเอง นี่เห็นไหม ตอนนี้ราคานะครับขึ้นมาหา fair value gap บวกกับ order block ตรงนี้ 2 ที่นี้ สามารถเข้า entry ได้เลยสำหรับคน aggressive ก็คือเข้า entry ตรงนี้ stop loss ไว้บนบริเวณ high ตรงนี้ หรือถ้ามันทะลุตรงนี้เราก็ไปรอที่ fair value gap ของ 1 ชั่วโมง ซึ่งตอนเนี้ยจำได้ไหมภาพใหญ่ของเรา มันเป็นการ expansion retracement แล้ว expansion ใช่ไหม เราก็มีโอกาสที่จะตกรถได้ถ้าเราต่อราคาเยอะเกินไป เราจะลองเทรดดูไหมสักไม้หนึ่งเพราะเราก็มีกระสุนเมื่อกี้มา 3 นัดแล้ว ถ้าเข้าแบบ aggressive หน่อย ก็ต้องเข้าแบบนี้ stop loss ตรงนี้ แต่ถ้าเข้าแบบปลอดภัยล่ะ make sure นิดนึง ก็ต้องรอแท่งเทียนแบบกลับตัวเหมือนที่ผมทำส่วนใหญ่ แบบนี้ผมจะเริ่มโฟกัสแล้ว ถ้าเป็นสาย pending เนาะเขาจะได้ entry ตรงนี้ไป แต่ถ้าเป็นผม ผมจะรอแท่งเทียนแท่งนี้ปิด แล้วผมก็เข้า เพราะผมต้องการเห็นความชัดเจนว่าเวลาที่เขาขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถดันราคาหรือว่ามีแรงขายกดเข้ามาไหม ซึ่ง stop loss ผมแค่นี้ก็พอๆกัน แต่เป้าหมายของเราก็คือเอาเป้านี้ก่อน มันจะมีเป้าตรงนี้อยู่นะครับ พวก sell side ซ้ายมือสุดนี่เห็นไหม ผมจะเทรดเป้านี้ ผมจะได้ 5R คนที่ pending ก็จะได้ 7 เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรอดูช่วงสีเขียว ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ตลาด CME เปิดพอดีเนาะ ประมาณนี้ โอเค ถึงเป้าแล้วก่อนสีเขียวด้วยซ้ำเท่ากับว่าเราเก็บไม้ที่ 2 ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นคน pending ก็จะได้ 7R เราเก็บออเดอร์ตามพวก sell side เราก็จะได้เทรดไม้ที่ 2 ไป ไม้ที่ 2 ถ้าเป็นผมผมก็ได้ 8R เนาะ 3R ตอนเช้า 5R ตอนเย็นจะรออีกรอบไหมทำไมถึงต้องรออีกรอบ ก็ตอนนี้มันมีเป้าอยู่ด้านล่างนี่ ลองดูphase ของราคานะครับ ราคาเนี่ย expansion กลับมา retracement ตอนนี้มันเป็นช่วงของการทำ distribution การทำ distribution เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอเขาย้อนกลับขึ้นไปอีกอยู่ดี เพราะราคาเนี่ยตอนนี้มันวิ่งออกมาแบบนี้ เดี๋ยวมันจะต้องย่อกลับขึ้นไป test นะครับ แล้วก็หลุดลงมาแบบนี้ ถึงเป้าหมายการส่งมอบราคานะ ซึ่งเป้าหมายจากข้างบนนี้มาถึงข้างล่างนี้ โอ้เรามีจังหวะให้เทรดพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ผมจะขอลดให้มันเข้ากับ scenario ของเรานะครับ ก็คือตอนนี้มันคือ accumulation manipulation แล้วก็ distribution มันมาถึงแล้วเนาะ แต่ว่าเป้าข้างล่างเนี่ย previous day low เนี่ยของเรายังไม่ถึงนะครับ เราสามารถเทรดเพื่อไปหาเป้าได้ เราจะต้องรอความชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รอตลาดเปิด เราสามารถเทรดได้อีกหนึ่งรอบ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือรอ ตอนนี้นะราคาเนี่ยเขาได้สร้าง order block ทิ้งไว้นะครับ แบบนี้นะเขาก็ย้ายจากด้านบนมาวางไว้ข้างล่าง โดยที่เป้าหมายของเราก็คือด้านล่างถูกไหม ด้านล่างนี้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงครึ่งนะครับ9โมงครึ่งคือตลาดเปิดละ แต่ก่อนลงเนี่ยเขาไปกวาด liquidity พร้อมกับสร้างบล็อกคำสั่งทิ้งไว้ entry ของเรานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะรอราคาเขาหลุดลงไป แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมา test แล้วเราก็จะเข้าเทรดเพื่อไปหาเป้าบริเวณตรงนี้ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้เลยเราก็คือรอเห็น 90 นาทีไหมครับ ในช่วงเวลาเนี้ยมันจะเร็วขึ้น ผมจะต้องใช้ ในระดับ macro มาช่วยย่อยลงไปอีก accumulation manipulation distribution แล้วก็ x อะไรสักอย่างหนึ่ง something เราเห็นความชัดเจนแค่ 2 อัน 2 ใน 4 เดี๋ยวเราก็ไปรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ราคาลงไปแล้ว เห็นไหม ราคาลงไปแล้ว โห เสียดายมากเลย สักพัก เอาไม่ถึงเป้านะครับ ไม่ถึงเป้าเนาะ ราคาลงไปครับ แต่ไม่ถึงเป้านะ สิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้นะครับ ก็คือรอให้เขาเข้ามาสีน้ำเงินนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเทรดลงไปหา previous day low เพื่อให้มันจบเฟสของการ distribution ในระดับ 90 นาที มารอดูว่าเขาจะใจดีขึ้นไปไหมโอ้ยเขาใจดีขึ้นไปแบบนี้เนาะ โอเค ขึ้นไปหา order block ที่เขาทำทิ้งไว้ด้วย ขึ้นไปหาเสร็จปุ๊บ มีแรง sell เข้ามา บวกกับเวลาที่มันสามารถเป็น reversal ได้ ผมจะเข้าเทรดตรงนี้ stop loss ที่ high เพื่อเทรดลงไปหา low ตรงนี้ได้อีกตั้ง 2.8 วันนี้เราได้มาตอนเช้า 3R เมื่อกี้ 5R เสีย 1 ได้เกือบ 3 นะครับ คุ้มนะ ผมก็เข้า ถ้ารอ 5 นาทีปิด เราก็เข้า แต่ถ้าเราอยากคมกว่านั้น entry ที่ผมเข้า ผมจะไปเข้า 3 นาที ก็ไปรอดู ช่วงนี้ แท่งเทียนเนี่ยปิดเป็นปฏิเสธราคาเลย หรือ rejection ผมเป็นสาย confirm นะครับ ผมจะรอ confirm เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเข้า เนี่ย จากที่ปกติเราเทรด 5 นาทีใช่ไหม เราจะได้ประมาณ เมื่อกี้เราได้ 2.8 เนาะ ถ้าผมเทรดประมาณเนี้ย ผมจะได้ 4 เท่ากับว่าวันนี้เรามี 12R นะครับ สุดท้ายนะครับ ราคาก็ถึงเป้าหมายอย่างชัดเจนเนาะ ตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ภาพใหญ่จนถึงภาพเล็กในระดับเล็กมาก ๆนะครับ ทีนี้พอราคาถึงเป้าหมายแล้ว เราก็จะเลิกเทรด มันหมดเวลา distribution แล้ว ถึงเขาลงต่อ ผมไม่มีเป้าหมายในใจละ มันอาจจะลงมาหา fair value gap นี้ก็ได้ หมดหน้าที่ของเราละภายในวันนี้ แล้วก็ปิดจอนอนครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้น เนี่ย มันก็ลงมาหาจริงๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดเฟส distribution รอดูช่วงเวลาที่มันเป็น x เห็นไหมครับ พอมันถึงช่วงเวลาที่เป็น x เนี่ย แล้วราคาเนี่ยมัน distribution จนถึงเป้าหมายของเขาล่างสุดแล้วเนาะ พวก fair value gap หรืออะไรเนี่ย พอมันหมดเวลา distribution นะครับ เราจะสังเกตเห็นตอนช่วงที่มันเป็น x มัน consolidation แค่นี้ แค่นี้เลย ผมถึงบอกว่าผมไม่เล่นแล้ว ถ้าราคามันถึงเป้าตรงนี้แล้วนะครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ 12R ภายใน 1 วันนะ ในการ bias จากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กนะครับ ถ้าใครเสียดายตรงนี้ก็อาจจะต้องไปลองหาวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้สำหรับผมแค่นี้พอใจแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนำไปใช้งานที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ หลังจากที่เรียนก็ต้องเอาไปฝึกฝนก่อนนำไปใช้เสมอนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญและความเข้าใจมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองในการเทรด การดู bias จาก weekly ลงมา daily แล้วก็ช่วงเวลาภายในวันนะครับ ที่เราจะสามารถเลือกเทรดได้ด้วยตัวเอง มีหลักการแล้วก็องค์ความรู้แบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คิดถึง Rebate คิดถึง Earnex ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ